สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกมคุกกี้รันกันอีกแล้ว เย้ วันนี้เราก็จะมาเล่นคุกกี้รัน แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น สนามแข่ง กันนะ เราก็จะไปเล่นกันก่อนเลยเนาะไปเล่นกัน นี่ เราใช้คุกกี้มะม่วง คุกกี้รสมะม่วงกับคุกกี้ กุหลาบ นั่นแหละ ที่เห็นน่ะ เราก็จะมาเล่นกัน ปุ๊บ รับคนกดรับดีกว่าปึ๊บใครลงสถานี ไปได้ เฮ้ยไปไปไปเร็วพายหนีพายเร็วๆปุ๊บใครลงก่อนนี้ไป เหลือเกาะสุดท้ายแล้ว ไปได้ ตึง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  โดด ฮึบ ทึบฮึบ ฮึบกระโดดกระโดด ดูสิทุกคน นี่แน่กระโดด ขึ้นไปข้างบนลงมา กระโดด โหเกือบหล่นเมื่อกี้ โดดไปไปไป ตึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โดดกระโดด มารับคนต่อ ไปไปไป อึ๊บเอ้ยเอ้ยอ้าวเฮ้ยส่งผิดคน มาเหลือก่อนดีแล้วไปเลยไป <laughs> นี่รับตังกันนะ กระโดดกระโดด ฮึบ ฮึบ หลบ ต้องคอยหลบด้วย ดูดิ นี่ เราใช้การ์ดในนั่นเลย มาไปต่อไป อึบกระโดดกระโดดอึบ เอ้ยลืมได้ไม่ได้ตัวไออึบ เอ้ย โอ้ทำไมไม่ได้ตัวไอเนาะ แต่ก็ยังไปได้อึบ เราก็จะไปกัน รับไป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 ใครอยู่ก่อนนี้ ไปเลย พายพายหนีพายพาย จงถึงแล้วมา ต่ออึบหลบ กระโดดหลบ โอ้โห หลบ อึบกระโดด ก็จะตายแล้วอย่าตายอย่าเพิ่งตายนะ หลบ กระโดด กระโดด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  นี่เนี่ยกระโดดไป ใช้คุกกี้กุหลาบกันเลย ฮึบ กด ฮึบ ฮึบ ไปมาฮึบกระโดดกด กด กด ไปสิไปเลย ฮึบกระโดดกระโดด เก็บให้หมด หัวใจก็ต้องเก็บ เออจะตายแล้ว เราจะไม่ตาย เราก็ต้องกระโดดไป ตาย เฮ้อ ตายเลย เราได้ที่สอง เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมันก็ลดลงมา แล้วได้เพชร10โอเค แล้วก็ไปเล่นกันก่อนเนาะ ไป เล่นอีกครั้งหนึ่งเราให้เวลาหมด รับคนไปกัน อึ๊บอึ๊บอ่ะไปเลย เอ้ยไป โอ้กระโดดไป ตึงตังตึงตึง ลง ขึ้น ตัวใหญ่มากดูสิ ตึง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 วิ่ง อึ๊บกระโดด วิ่ง อู้ ว้าว เก็บหัวใจด้วยอย่าลืม เดี๋ยวไม่ไอ้นั่น ไปไปใครอยู่เกาะไหนก็ไปเอ้ยนี่เกาะสัตว์ประหลาดไป โอ้6 5 4 3 2 1 0หมดเวลาพอดีเลย ผลการแข่งขัน เราได้ที่5นั่นไง เราได้ที่5ทำไม เราก็จะมาเล่นอันนี้กันนี่ปลดล็อกมาอยู่นะ นี่ปลดล็อกอันนี้มานี่ เรายังไม่ได้มาเล่นเลยเราปลดล็อกมาแล้ว ฮึบนี่ เป็นดินจาเนาะดินจาเนี่ยกระโดดได้หลายรอบมากดูสิ เนี่ยกระโดดได้หลายรอบเหมือนกันเนาะ ก็ดีนะกระโดดได้หลายรอบอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว โอ้ที่ดีนะผีช่วยไว้ ดึงกระโดดกระโดด วิ่ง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 กระโดดกระโดดกระโดด เฮ้ยเดี๋ยวเราไปกันก่อนเอ้ยข้างหน้าอันตราย ไปยังไม่รอดเลย มีดาวกระจายมา ข้างในมีหัวใจแล้วก็ต้องไปเอาก่อน เดี๋ยวไม่ ทางสะดวกไปได้และไปเลย ลงเฮ้ยหัวใจทำไมเอาไม่ได้อ่ะ อึ๊บ หลบไป หลบ เดี๋ยวนะ โอ้โหย ทำไมรู้สึกแบบ ไม่อยากจะเล่นไอ้นี่อีกตลอดกาลเลย ยากจริงๆ หัวใจก็จะหมดแล้ว เดี๋ยว ตายเลย ทำไมตายไม่ มา แล้วก็อันนี้เราก็มาเล่นกัน ตาสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่ เป็นนรกซะด้วยน่ากลัวจังเลยน่ากลัวน่ากลัว ภูเขาไปประทัดด้วยเอ้ย ประทูสิไม่ใช่ประทัด พูดผิดเนาะไล่เก็บวิญญาณไล่เก็บวิญญาณนี่เนี่ยวิญญาณโอ้ยมองไม่เห็นอ่ะ โอ้ เก็บวิญญาณก่อน ต้องรีบเก็บ อึ๊บ รู้สึกจะสบายเกินไปแล้วนะถ้านอนเนี่ย เนาะ นี่ เก็บให้หมด วิญญาณอะไรก็เก็บ ก้ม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 แล้วก็ไป ไป ไปให้หมดปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ทำไมหลังๆมันเริ่มยาก จริงๆ มา แล้วก็จะมาเล่นอันนี้กัน เราจะได้อะไรเนาะ ได้กล่อง มาสุ่มกันว่าเราจะได้ตัวอะไร ฮึบตัง คุกกี้เพื่ออาหาร สุ่มไปให้หมด โอ้ อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วอยากให้ทำอะไรตอนไหน ก็ เดี๋ยวจะมาทำ เดี๋ยวเราจะมาเล่นสนามแข่งกันนะ ไปแล้วบ๊ายบาย